กลายเป็นกระแสที่เป็นที่ถกเถียงกันวงกว้างในขณะนี้นะคะสำหรับเรื่องราวของครูกายแก้ว ในเรื่องที่ว่าควรจะนำมาบูชาหรือไม่ ซึ่งในโลกออนไลน์นะคะก็ได้มีการแบ่งออกเป็นสองฝั่งค่ะ มีทั้งกลุ่มที่เชื่อแล้วก็ศรัทธาในครูกายแก้วนะคะ แล้วก็อีกฝั่งที่มองว่าไม่ควรนำครูกายแก้วมาเคารพบูชากราบไหว้ และล่าสุดนะคะเพจดังพุทธที่แท้จริงได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของครูกายแก้วค่ะ โดยได้แชร์ภาพของนักร้องสาวชื่อดังกระแต อาร์สยาม หรือว่ากระแตนิภาพรที่ได้ไปกราบไหว้ครูกายแก้วพร้อมระบุข้อความไว้ว่า ครอบครัวคุณกระแตลูกศิษย์ครูกายแก้วนานกว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งเพจดังกล่าวนะคะก็ได้โพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่าในโลกออนไลน์ขายหนังสือสวดมนต์ในโลกคนไหว้ปีศาจเล็บเจล ซึ่งได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์นะคะใต้โพสต์เช่น จบการรักแล้วก็ชื่นชมมานานแล้วนะ ถามจริงว่าเขาจะย้ายแล้วนะ หมดการสวดมนต์ ศาสนาพุทธนับถือพ่อแม่ไหว้พระบางรูปศิษย์ครูที่ให้ความรู้ หรือว่าจะมีคอมเมนต์หนึ่งนะคะบอกว่าเลี้ยงเขาดีๆก็พออวยพรให้โชคดีตลอดไปเลยละกันเป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะกระแตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยกระแตเป็นลูกศิษย์ของครูหน่อยนะคะแล้วก็ครูหน่อยมีครูกายแก้วเป็นอาจารย์อีกทีนึงทุกคนจะรู้ว่ากระแตเนี่ยจะนับถือพระแม่กาลีเป็นองค์หลักเนื่องด้วยคลิปที่เป็นกระแสแต่ต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าเพราะอาจารย์หน่อยท่านเชิญไปร่วมพิธีการยกมือไหว้ถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตนเราไม่ทราบหรอกว่าปูนหินอิฐเหล่านั้นเนี่ยมันคืออะไรเราก็ยกมือไหว้เพื่อแสดงความเคารพมันไม่มีอะไรผิดมันอยู่ที่เรามีสติคิดพิจารณาว่าสิ่งไหนควรไหว้หรือไม่ควรไหว้ ตัวเองก็ไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นใครมาจากไหนเขาไหว้เราก็ยกมือไหว้เราไหว้ทุกศาสนาไปทำอะไรก็จะมีดราม่าตลอดเอาเป็นว่าใครทำอะไรแล้วสบายใจทำเลยเราไม่ได้เชิญชวนให้ใครมาเชื่อมางมงายสำหรับใครที่คอมเมนต์ว่าน่าผิดหวังมาไหว้อะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่อยากให้ทุกคนมาคาดหวังอะไรกับตัวเองส่วนเรื่องที่ขายหนังสือสวดมนต์แล้วมาไหว้ผีซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าผีมีจริงหรือพิสูจน์อะไรได้ก็อยากจะบอกว่าจะเคารพหรือบูชาอะไรก็ทำเลยเลือกเชื่อเลือกปฏิบัติเองได้นะคะหนังสือสวดมนต์พลิกชีวิตกระแตไม่ได้ชวนให้ใครมาไหว้สวดผีเป็นหนังสือสวดมนต์ทั่วไปแต่ก็จะมีบางบทที่ได้จากการไปปฏิบัติธรรมเงินที่ซื้อเนี่ยก็สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเราเองก็เอาไปสร้างโรงเรียนสร้างอนามัยไปช่วยเหลือไปทำบุญคนที่สั่งซื้อคือได้ร่วมบุญกับกระแตก็เคยพูดว่าจะทำบุญสิบล้านตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วในเดือนหน้าก็จะไปสร้างโรงเรียนบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์สิบที่ก็คือมาจากยอดขายหนังสือสวดมนต์ทั้งหมดอยากเป็นสะพานบุญให้ทุกคนร่วมทำบุญอยู่ก็อยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาของแต่ละคนค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะเรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะและถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆสามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ